ขอบสนามหามมาเล่า อัปเดตวงการฟุตบอลที่มาทุกวันโดยท่านไม่ต้องอ่าน เฟดเฟ่อย่างกับเสี้ยวลิ้มยี่ แข้งลีกจีนโชว์โอเวอร์เฮดสับไกมุดคานสุดงาม จิโอวานนี่โมเรโนกองกลางทีมชาติโคลัมเบียของเซี่ยงไฮ้เซินหัวครับเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนบอลทั้งสนาม หลังตีลังกายิงประตูสุดงามได้ในเกมที่พบกับหังโจวกรีนไทม์ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยประตูสุดสวยนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 44 จากจังหวะเตะมุมทางฝั่งซ้ายครับบอลเลยไปทางเสา 2 ที่โมเรโน่เนี่ยยืนอยู่พอดิบพอดีครับ ก่อนที่แกจะตัดสินใจจัดการตีลังกายิงเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามให้ทีมออกนำไป1-0ก่อนจะคว้าชัยด้วยสกอร์2-0ในท้ายที่สุด ซึ่งจากผลนัดนี้ครับทำให้เซินหัวเนี่ยเก็บเพิ่มเป็น 13 คะแนนพร้อมขึ้นมารั้งในอันดับที่ 3 ของตารางในขณะที่หังโจวตกลงมาอยู่อันดับที่ 13 หลังมี 6 คะแนนจาก 7 เกม ใครอยากรู้ว่าเนี่ยกูจะดูลูกสวยเฉยๆ ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียว สามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนาม หรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆ ขอบคุณมากครับ